สวัสดีครับมติชนนิวส์รูมวันนี้เนี่ยเรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับประวัติของคุณไม้หนึ่งกอกุนทีนะฮะวันนี้เนี่ยคุณไม้หนึ่งกอกุนทีนะครับก็ถูกยิงนะฮะแล้วก็จากที่ทราบข่าวกันในสื่อมวลชนนะครับว่าคุณไม้หนึ่งเนี่ยก็เสียชีวิตเรียบร้อยแล้วนะฮะที่โรงพยาบาลเมโยนะฮะตอนช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกานะฮะถูกคนร้ายเนี่ยลอบยิงที่ร้านอาหารนะฮะที่บริเวณแถวเขตลาดพร้าวนะฮะซอยลาดพร้าว 24 นะฮะซึ่งก็คุณไม้หนึ่งเนี่ยในก็เราก็พอจะติดตามข่าวสารก็น่าจะรู้ว่าเป็นเกี่ยวกับเป็นกวีของคนเสื้อแดงอะไรนะฮะที่มีต้องการเรียกร้องมีความคิดทางการเมืองในแบบของคนเสื้อแดงเนี่ยทีนี้เราจะมาทำความเข้าใจนะฮะมาคุยกันเรื่องประวัติของคุณไม้หนึ่งนะฮะกับจากคุณนิธินันท์ ยอแสงรัตน์นะครับที่ปรึกษาของมติชนทีวีนะฮะ คุณไม้หนึ่งกอกุนทีเนี่ยก่อนจะเป็นกวีคนเสื้อแดงเนี่ยคุณไม้หนึ่งเป็นใครมาจากไหน
เอางี้ก่อนนะคะ เอาว่าดิฉันต้องพูดอย่างนี้ก่อน
ครับ
ข่าวนี้นะคะ ขอพูดก่อนว่าช็อกมากนะคะเป็นข่าวที่ช็อกมาก
อืม อืม
การที่ยิงคนอุกอาจกลางเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากในสังคม
อืม อืม
และโดยเฉพาะคุณไม้หนึ่งกอกุนทีเนี่ยนะคะ คือเนื่องจากว่าเป็นกวีในยุคที่การเมืองเป็นเรื่องสีขัดแย้งนะ แล้ว
อืม
คุณไม้หนึ่งก็เป็นกวีของฝั่งเสื้อแดงนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อถูกยิงนี้
อืม
ช็อกและอุกอาจเพราะฉะนั้น
ก็เรื่อง
ตัวตนของคุณไม้หนึ่งในแง่หนึ่งก็คือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเสื้อแดงนะด้านหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าเอ๊ะ ไม่ว่า จะเกิดโดยอะไรก็ตามเนี่ย feeling ของคนทั่วไปก็คือโอเคเนี่ยคนเสื้อแดงเนี่ยกวีเสื้อแดงถูกยิงแล้วนะนี่ประเด็นอันที่หนึ่งนะคะอันนี้ถ้าถามว่าคุณไม้หนึ่งเป็นใครก่อนจะมาเป็นเสื้อแดงเนี่ยจริงๆคนเสื้อแดงหลายคนน่าจะรู้จักแต่ว่าคนทั่วไปอาจจะต้องอยากรู้ใช่ไหมคะคุณไม้หนึ่งเป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งเลยเป็นนักคิด
อืม อืม อืม
เนาะคุณไม้หนึ่งเนี่ยเป็นอักษรศึกษาศาสตร์ค่ะนะเรียนจากศึกษาศาสตร์
จบศึกษาศาสตร์
ศิลปากรทับแก้วนะรุ่น19รุ่นหลานนะรุ่นหลายปีรุ่นน้องรุ่นน้องหลายปีเป็นคนที่เพื่อนๆเขาเนี่ยก็จะพูดตรงกันหมดว่าเป็นคนเงียบ
อืม อืม
ช่างคิดมีโลกส่วนตัวนั่นเขาถึงมาเป็นนักเขียนนะคะเพราะฉะนั้นพอเขาเรียนจบมาเนี่ยงานแรกๆของเขาเนี่ยเขาก็เป็นนักเขียนเขาก็เขียนกลอนเขียนหนังสืออะไรของเขาไปแล้วก็มามีอาชีพเสริมซึ่ง
อืมอืม อืม
นักเขียนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวในยุค 2530 ถึง
อืม
40 เลยนะคะก็จะรู้จักดีเขาก็มาเปิดอาชีพอันหนึ่งที่ว่าการเขียนก็ไส้แห้งอะเนาะประเทศไทยใช่ไหมก็ทำร้านอาหาร
อืม
นะคะร้านเป็ดของเขานะคะก็ใช้ชื่อว่า Duck Poet Society ซึ่งก็เรียนแบบจากหนัง
ทำไมต้องใช้ชื่อนี้
Dead Poets Society อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็อยู่ติดกับแฮมล็อกที่ถนนพระอาทิตย์ก็คนก็รู้จักเขาใช่ไหมทีนี้
อืม
เขาก็ทำของเขาอย่างนี้มานะคะจนกระทั่ง วันหนึ่งหลังจากรัฐประหาร 2549 เนาะ
ปี49นี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนไหมฮะ
เป็น
น่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้แกมาเป็นเสื้อแดง
จุด ใช่คือก่อนหน้า 49เนี่ยมันมีประเด็นของมันอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าพอปี 49 นี่จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นกับหลายๆคน
อืม
ซึ่งไม่ใช่จะมาชี้หน้ากันว่าอุ๊ยตายแล้วอีนี่รับเงินคนนั้นคนนี้มามันไม่ใช่นะจุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นเพราะว่า
อืม
คนเราที่มันไม่สามารถรับรัฐประหารคุณไม้หนึ่งเนี่ยต้องอย่าลืมว่า เขาเป็นนักศึกษาคือเขาเป็นนักศึกษาหาความรู้เพราะฉะนั้นเขาก็ อ่านเยอะ
อืม
เขาก็จะมีความเห็นเหมือนคนจำนวนหนึ่งเลยล่ะรวมทั้งหลายๆคนเนี่ยนะว่าเอ๊ะมันใช่เหรอการแก้ปัญหาประเทศชาติด้วยการรัฐประหารอะไรแบบนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเขาก็เลยไปร่วมกิจกรรมต่างๆการชุมนุมอะไรต่างๆพูดขึ้นเวทีเขียนบทกวีต่อต้านการรัฐประหารอะไรต่างๆที่ไม่ชอบธรรมไม่ถูกต้องแล้วเขาก็ลงไปคลุกคลีกับ
อืม
ชาวบ้านนะที่ถูกกล่าวหาแหละว่าโง่จนถูกซื้อมานี่ก็ไปอยู่กับชาวบ้านจริงๆเขาเห็นว่าอ๋อชาวบ้านเขามีมุมมองประชาธิปไตยอะไรแบบของเขาเขาก็จึงมีทัศนคติของตัวเขาเองนะว่า เอ้ยนี่ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่แบบว่าจะมากล่าวหาว่าโง่นั่นนี่เขาก็บอกว่าเป็นประชาธิปไตย
ก็ครับครับ เออก่อนที่คุณไม้หนึ่งจะกลายมาเป็นกวีเสื้อแดงแบบที่เห็นกันในสื่อมวลชนอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยผลงานของคุณไม้หนึ่งเนี่ยคือเป็นคนที่ศึกษาเกี่ยวกับด้านไหนฮะ
คุณไม่
ถ้าจะอ่านบทกวีคุณไม้หนึ่งเนี่ยจะต้องเกี่ยวกับเรื่องของอะไร
คือเรื่องสังคมเนี่ยแหละค่ะคือคุณไม้หนึ่งค่ะคุณไม้หนึ่งก็เขียนคือคุณไม้หนึ่งชื่อจริงก็คือกมลดวงผาสุกแต่คนไม่ค่อยรู้จักใช่ไหมก็เป็นชาวอัมพวาใช่ไหมงานเด่นๆของเขาก็บางเราในนคร
ก็จะพูดเรื่องของสังคม อืม อืม อืม
รูปทรงมวลสารพลังงานและความรักสถาปนาสถาบันประชาชน
อืม
นี่งานเด่นๆใช่ไหมก็ประเด็นของเขาก็คือว่าเขาพูดเรื่องความรู้สึกของมนุษย์
อ่าอืม
ความรู้สึกของมนุษย์เรื่องของสังคมเรื่องของความเป็นธรรมนี่เขาเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้าใจมนุษย์รักความเป็นธรรมเขาเอกภาษาไทยมา
ก็คือคุยเรื่องความเป็นธรรมมาก่อนวิกฤตทางการเมืองอีกอะไรประมาณนี้นะฮะ
ประมาณนั้นเลยใช่ก็อ่านหนังสือเรื่องอย่างนี้ใช่ไหมไม่ต้องสงสัยที่เขาจะมาสนใจเรื่องแบบนี้เพราะการที่เขาเป็นคนเสื้อแดงโดยจิตวิญญาณอะไรของเขาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเพราะเป็นเรื่องของโอ้โหรับเงินอะไรต่างๆที่คนที่เกลียดเสื้อแดงจะต้องพูดแต่ประเด็นก็คือเขาบอกว่านี่คือมนุษย์นี่คือความเป็นธรรมอะค่ะลักษณะ
อืม อืม แล้วถ้าถามคุณนิธินันท์ว่าตัวตนจริงๆของคุณไม้หนึ่งเนี่ยมันมาเขาเป็นคนยังไง
มีบางคนบอกใช่ไหมว่าแหม
อ่า
คนไม่ค่อยถูกกับเขาเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าอ่าอ่า
จริงๆเนี่ยเขาเป็นคนตรงไปตรงมามากอะค่ะคือจริงๆก็ดิฉันเข้าใจดีดิฉันก็เป็นคนตรงไปตรงมาก็ทื่อๆนะเพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วเขาเป็นคนลึกซึ้งเป็นคนช่างคิด
มันตรงไปตรงมา อืม อืม
นะเป็นคนที่จริงจังกับการต่อสู้มาก
อืม
นะจริงจังกับการสร้างความเป็นธรรมให้กับสังคมและก็ประชาชนอย่างมากเลยค่ะอันนี้คือตัวตนจริงๆของเขาแต่ว่าบางครั้งเขาเชื่อมั่นความคิดของเขาและวิธีการพูดของเขาเนี่ยอาจจะไม่เข้าหูคนบางคนบ้างแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เหตุที่จะทำให้
อืม อืม อืม
ไปสรุปว่าคนที่ไม่ชอบกันนี่จะมันไม่ถึงขั้นนั้นมันเหมือนกับเรียนพูดแล้วคุณอาจจะบอกว่าตายแล้วทำไมคุณนิธินันท์ทำไมพูดเสียงแข็ง
อืม
เร็วนักมันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะไปโกรธกันนะคะไม่ใช่สไตล์นั้นนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ให้บทเรียนอะไรกับสังคมไทย
คือ
ในมุมมอง
ดิฉันจะพูดยังไงให้บทเรียนอะไรบทเรียนอันนึงก็คือถ้าเราบอกว่าเป็นเรื่องของทางการเมืองก็คือว่า
อืม
สังคมมันมาไกลถึงขั้นต้องพูดกันไม่รู้เรื่องต้องยิงหรือเปล่าใช่ไหมแต่ในแง่ของสื่อโอเคพูดอย่างเที่ยงธรรมหน่อย
อืม
เราก็ไม่ควรจะต้องรีบสรุปหรอกว่าโอเคตายเพราะอะไรแต่ว่าเนื่องจากบริบทคือว่าคุณไม้หนึ่งในชีวิตจริงเนี่ยยังไม่เคยมีข่าวว่าทะเลาะกับใครเลยในเรื่องอื่นไม่มีคดีมรดกไม่มีคดีชู้สาวไม่มีอะไรใดๆนะนี่จากที่รู้จักมานะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาและธรรมชาติที่คนต้องบอกเอ๊ะอันนี้มันเป็นประเด็นการเมือง
อืม อืม
นั้นน่าจะ 90% หรือ 99.99% คิดไปได้อย่างนั้นเลยนะคะซึ่งแต่ว่าเรื่องนี้ก็ทำให้ดิฉันย้อนนึกถึงตอนเป็นเด็กเหมือนกันในสมัย 6 ตุลานะคะคือก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ 6 ตุลาปะทุขึ้นมาเนี่ยมีการลอบฆ่าลอบสังหารอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นมันก็บทเรียนว่าเราไม่ศึกษาประวัติศาสตร์นะก็ฆ่ากันแล้วยังไงแล้วสังคมจะไปไหนต่อถ้าเอาแต่ฆ่ากันแบบนี้นะคะไม่ว่าจะการเมืองหรือไม่การเมืองคุณฆ่ากันแล้วคุณได้อะไร
นี่คือชีวิตของคุณไม้หนึ่งในมุมมองของคุณนิธินันท์นะฮะก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะฮะก็ถือเป็นข่าวช็อกพอสมควรในทางการเมืองของวันนี้นะฮะก็ประเด็นในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงติดตามในมติชนนิวรูมครับ